สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของ การอบรม ห้า ชั่วโมง ที่จะต้องมาสอบกับสำนักงานขนส่งในแต่ละพื้นที่ ถ้าจองแล้ว คิวนาน เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องอบรมที่ขนส่งก็ได้นะครับ เราสามารถอบรมจากหน่วยงานภายนอกก็ได้ ครับ หน่วยงานภายนอก ที่กรมการขนส่งรับรองมีหลายหลายที่ด้วยกันนะครับ สามารถเปิดทางเน็ตได้นะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างเอาที่ใกล้บ้านสะดวกสะดวกนะครับ การอบรมที่ขนส่งเป็นการอบรมฟรี ส่วนการอบรมจากภายนอกต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ เมื่ออบรมจาก หน่วยงานภายนอกแล้วเราก็จะได้ใบอบรม ในใบอบรมนี้นักเรียนผมอบรมเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พออบรมเสร็จก็จองคิวทางเน็ตนะครับ เพื่อที่จะมาสอบกับที่สำนักงานขนส่งพื้นที่ สาม จองคิวได้วันที่ ยี่สิบห้า จากวันที่ สิบเก้า มาถึงวันที่ ยี่สิบห้า โดยประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ในวันนี้ก็สามารถมาสอบสายตากับสอบทฤษฎีได้เลย ถ้าสอบสายตาผ่านสอบทฤษฎีผ่าน ก็จะนัดคิวสอบขับรถครับ ไม่จำเป็นที่ต้องอบรมจากขนส่งนะครับ ถ้าคิวนานขนส่งบางพื้นที่ จะต้องรอคิวอบรม หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ หนึ่ง เดือน สอง เดือน หรือ สาม เดือน แล้วแต่บางพื้นที่นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่ผู้มาใช้บริการน้อยก็สามารถอบรมได้เร็ว บางพื้นที่ ผู้ใช้บริการเยอะก็ ต้องใช้เวลานะครับ บางที่อาจต้องรอ สอง เดือนถึง สาม เดือนครับ ไม่จำเป็นต้องอบรมที่ขนส่งก็ได้นะครับ ไปอบรมจากหน่วยงานภายนอก แล้วก็นำเอกสารนะครับ มายื่นที่ขนส่งได้เลย แต่จะต้องจองคิวก่อนนะครับ ที่ขนส่งพื้นที่ สาม จะเป็นการจองคิวทางเน็ตนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปกันที่ตัวอาคารนะครับ เพื่อยื่นเอกสารทำการขอสอบสายตากับสอบทฤษฎีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันนะครับ ไปยื่นเอกสารนะครับที่ประชาสัมพันธ์ครับ ก็พอยื่นเสร็จแล้วก็จะรอคิวสอบสายตา พอสอบสายตาผ่านก็จะทำการสอบทฤษฎี การสอบทฤษฎีเป็นการใช้ระบบ การสอบโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ข้อสอบจะมี ห้าสิบ ข้อ ต้องได้ สี่สิบห้า ข้อขึ้นไปถึงจะผ่าน พอสอบทฤษฎีผ่าน เจ้าหน้าที่ก็จะนับนัดวันสอบขับรถเลย ระยะเวลาในการรอคอยที่จะต้องสอบขับรถ ขนส่งบางพื้นที่อาจจะรอ หนึ่ง อาทิตย์ บางพื้นที่อาจจะรอ สอง อาทิตย์ หรือบางพื้นที่อาจจะสอบ ขับรถได้เร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ละพื้นที่ ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ ไปยื่นเอกสารเลยนะ ที่ประชาสัมพันธ์นะ โอเคครับ เดินเข้าไปได้เลยนะ อ่า บอก บอกเจ้าที่ว่าได้ผ่านการอบรมจากหน่วยงานภายนอกมาแล้ว ห้า ชั่วโมงนะ ครับผม สอบ สอบทฤษฎีผ่านไหม ผ่าน ได้กี่คะแนน
ได้สี่สิบหกครับ
สี่สิบหกโอเคเพราะว่าสี่สิบห้าถึงจะผ่านแต่ตอนนี้ได้สี่สิบหกก็ถือว่าผ่านเลยนะ
สี่สิบหกอันหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
ออกสอบรถมอเตอร์ไซค์ได้เท่าไหร่
ขับรถมอเตอร์ไซค์ได้สี่สิบหก
สี่สิบหกรถยนต์
สี่สิบห้าครับ
เพราะเรามีใบอบรมมาสองใบ
ครับ
นะก็เลยสามารถสอบสองอย่างได้โอเคครับขอดูขอดูใบใบนัดสอบขับรถยนต์นิดนึง
นี่
โอเคอันนี้คือนักเรียนสอบผ่านนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับอบรมไปเมื่อวันเสาร์ที่สิบเก้าแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบห้า มีนัดมาสอบสายตาแล้วก็สอบทฤษฎีครับพอวันนี้วันที่ยี่สิบห้าสอบผ่าน ก็ ทางขนส่งพื้นที่สามก็นัดสอบขับรถได้เลยซึ่งสอบขับก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนั่นก็หมายความว่าวันนี้คือวันศุกร์ นะครับศุกร์ที่ห้าวันจันทร์ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดก็สามารถสอบได้เร็วเลยนะครับขนส่งบางพื้นที่ในการนัดสอบขับรถระยะเวลาการรอก็จะไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่บางขนส่งนะครับก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดก็นำ บัตรนัดบัตรนี้นะครับพร้อมกับบัตรประชาชนมาที่สำนักงานขนส่งพื้นที่สามเลยนะครับตามเวลาที่ทางขนส่งกำหนดก็คือ แปดโมงครึ่งนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ